สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation เรามาดู การใช้งานเครื่องสแกน โอ บี ดี ทู นะครับ รุ่น VC10 นะครับ หรือ ของเดิมเขาเรียก UCANDAS นะครับ เรามาดูการใช้งานในเรื่องของการอ่าน Data List กันนะครับ นะ ตรงนี้เนี่ย ผมได้ทำการ ถ่ายวิดีโอจากตัวหน้าจอ นะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าตัวโปรแกรม UCANDAS เองเนี่ยเวลารัน อยู่บน Windows นะครับ ถ้ารันไปนานๆแล้วบางทีมันอาจจะแฮงได้ นะครับ เพราะว่าเราเรารันเนี่ยเป็นชั่วโมง นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ คือคือทำทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันมันแฮงนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ที่จะประสบความสำเร็จง่ายที่สุดนะครับนะเรามาดูกันเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเรา connect ตัวนี้นะครับนะ เราต้องทำการเชื่อมต่อไอตัวคอมพิวเตอร์เรา นะครับ ให้เข้ากับไอตัว UCANDAS ก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องเอาไอตัว interface เนี่ยไปเสียบที่ตัวรถยนต์ก่อน นะครับ แล้วก็ on กุญแจหรือไม่ก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ จนไอตัว Wi-Fi นะครับ ทำงานนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์มองเห็นนะครับ พอมองเห็นเนี่ยเราก็ ทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เรากับไอตัว UCANDAS นะครับ จะเห็นเป็น Wi-Fi แทน ตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตเราก็จะต่อไม่ได้นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคนะครับ พอมัน connect เสร็จตัวนี้ connect แล้วนะครับ นะครับ เราดูต่อเลยนะครับ นะ connect เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เราเราคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มารันโปรแกรมนะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอคอมก็รันมันขึ้นมานะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ นะ นะครับ เมนูการวิเคราะห์ก็จะเป็นรูปรถยนต์ตรงนี้นะครับ มีให้เลือกอเมริกา เอเชีย ยุโรปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองไล่ไปทีละอัน ตรงนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้คือการอัปเดตนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่รถ Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็น Vigo Champ วี เอ็น Turbo นะครับ ผมนั่งอยู่ในห้องนะครับ ห่างจากรถอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ตรงนี้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็ได้แค่ สอง ขีดตรงนี้นะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้เครื่องตรงนี้แฮงมีอาการแฮงแล้วก็ ขาดการติดต่อบ่อย นะครับ ทางที่ดีนะครับ เราควรจะอยู่ในรถนะครับ หรือไม่ก็ห่างอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ จะดีที่สุดนะครับ นะครับ เราก็ทำการ accept ไปนะครับ ขึ้นตรงนี้มา Toyota เห็นไหมฮะ เนี่ยเรา accept ไปนะครับ ก็มีโซนมาให้เลือกนะครับ อเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชีย ญี่ปุ่น อื่นๆนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เอเชียนะครับ แล้วก็ connect ไปที่รถนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ โมเดลเนี่ย เป็น model code เป็น เค ยู เอ็น นะครับ แล้วก็ Engine Code ก็เป็น สอง เค ดี เอฟ ที วี นะครับ ตรงนี้ก็บอกให้ select ให้เลือกนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลือกนะครับ นะครับ ซูมให้ดูใกล้นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอเลือกไปปุ๊บก็จะขึ้นมาให้เราเลือก นี่ก็เลือกอีกนะครับ ตรงนี้อธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เดือนตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาจนถึงเดือน ศูนย์เก้า ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วนี้ตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด เป็นต้นไป เดือน ศูนย์เก้า ปี ศูนย์เจ็ด พูดง่ายปิดสองตัวหน้านะครับ ปิดไปเลยนะครับ ก็บอกว่ามาถึงปี ศูนย์เจ็ด แค่นั้นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดสองตัวหน้าไว้ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด เป็นต้นไปครับ ง่ายๆแค่นั้น นะครับ เลือกไปนะครับ เขาให้เลือกอะไรก็เลือก โอเค เมื่อกี้มีคำว่า W กับ ดับเบิลยู โอ นะครับ W ก็คือ with แปลว่ามี W ทับ O เนี่ยก็แปลว่า without แปลว่าไม่มี ไม่มี วี เอส ซี ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเลือกมาหมดแล้วนะครับ โมเดลเนี่ยเป็น Hilux รหัสโมเดล model code นี่ก็เป็น เค ยู เอ็น นะครับ Engine Code ก็เป็น สอง เค ดี เอฟ ที วี นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ Option หนึ่ง คือรถ Pick Up Option สอง เมื่อกี้เราก็เลือกแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด เป็นต้นไปนะครับ Option สาม ก็คือไม่มี วี เอส ซี นะครับ คลิก next ไปนะครับ next ข้างล่างเป็นเมนูการวิเคราะห์นะครับ เมนูเมื่อสักครู่นี้มี Customize เนี่ย คลิกไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องใช้เมนู Diagnostic นะครับ ตัวข้างบนนะครับ Powertrain นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเครื่องยนต์กับเกียร์ เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ จะอยู่ในสมองกลตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ ถัดมานี่เป็น Chassis ก็เกี่ยวกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบ อี เอส พี วี เอส ซี ก็คืออยู่ในตัว Chassis คือในตัวของโครงสร้างตัวถังรถยนต์นะเอาง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าอะไร การควบคุมในส่วนของพูดง่ายคือระบบพวกนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะครับนะ ถัดมาเป็น Body ก็คือในในส่วนของ Airbag นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Quick Test นี่ก็คือการทดสอบอัตโนมัตินะเข้าไปสแกนระบบต่างๆให้เราอัตโนมัติแล้วก็ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับเมื่อกี้กดกด Quick Test ไปนะครับ ก็จะสแกนอัตโนมัตินะครับ ขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็บอกว่า value ก็คือค่าตรงนี้มันเป็นไง โอเค หรือไม่โอเค หรือว่ามีโค้ดตรงนี้ engine เนี่ยมีโค้ดหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ เอ็น เอ ตรงนี้ก็คือ not application ก็คือไม่มีการใช้งานนะครับ คือแล้วรถคันนี้มันไม่มีระบบ auto leveling นะครับ เอช แอล นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวไฟหน้า นะครับที่ปรับระดับอัตโนมัตินะครับ Immobilizer ครับจริงๆ รถคันนี้มี Immo แต่ว่าเขาขึ้นบอกว่า not application นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าระบบนี้ก็สแกนไม่เจอนะครับ นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ telemetric นะครับสุดท้ายครับก็จบตรงนี้นะครับเป็นการสแกน auto นะครับถ้าเราจะเข้าไปอ่านโค้ดในระบบเครื่องยนต์เมื่อกี้ที่บอกโค้ดขึ้นหนึ่งตัวก็เข้าไปได้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ นะครับถ้าไม่ดูก็กด cancel เมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับเราออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ กด next เข้าไปดูอีก นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ อ่าน อ่านโค้ดลบโค้ดได้นะครับ เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเรา ล่วงหน้าไปเลยนะครับ ไปดูในส่วนที่เราต้องต้องดูมากกว่านะครับนะครับ เราจะดู ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ Data list นะครับนะฮะเรามาดู Data list กันนะครับ ซึ่งมี Data list เนี่ยเยอะมากนะครับ นะไอเครื่องสแกน VC10 เนี่ยสามารถเข้าไปดู Data list ของไอตัว Hilux Vigo เนี่ยได้เยอะนะครับ เมื่อกี้เราคลิกที่ Data list มาแล้วนะครับก็ขึ้น มาให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราจะเลือกทีละตัวสมมุติว่าเลือกตัวที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดคลิกเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับสามตัว นะครับ แล้วก็กด accept นะครับ มันก็จะโชว์เฉพาะ สาม ตัว นะครับ ทีนี้เราไม่เลือกนะครับ เราเรากด accept เลยก็คือดูทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ค่าเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ถ้าเราดูหน้าต่อไปก็กด page down page down ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่อไปให้เราดูนะครับสำหรับเมนูตัวคำอธิบายต่างๆ เหล่านี้เนี่ยครับ เดี๋ยวจะอธิบายไว้ในส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าไม่สามารถไม่สามารถอธิบายไว้ใน ส่วนของคู่มือการใช้งานหรือวิดีโอการใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันยาวมากนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราดูเป็นไอเดียนะครับ ว่าการอ่าน Data List เนี่ยต้องเข้ามาอ่านยังไงนะครับ นะครับ แล้วก็คลิก page down page down คือหน้าถัดไปนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ๆลงไปนะครับ page up ก็ย้อนกลับไปแค่นั้นเองนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ผมคลิกให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเร็วนิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้คือการเลือกเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเราเปิดหน้ามาปุ๊บเราคลิก accept ไปเนี่ยมันขึ้นหมดเลย ทีนี้เราดูว่าเราจะเลือกอ่าน นะครับ เอาค่าที่เราสนใจนะครับ กี่ค่าก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าดูค่าที่สนใจที่มันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยควรจะ เลือกไม่น่าจะเกิน สิบ ตัวนะครับ ให้ให้ให้แสดงผลอยู่ในหน้าเดียวกันตรงนี้นะครับ ถ้ายิ่งต้องไปกด page down แล้วไปดูอีกนะมันก็เราก็จะไม่เห็นไอ้ตัวที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ หาความสัมพันธ์ยากเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราเลือกดูนะครับ เห็นไหมฮะ เราคลิกไปเนี่ยขึ้นสีน้ำเงินก็ขึ้น Active แล้วนะ เดี๋ยวมันจะโชว์ค่าเหล่านี้ที่เราเลือกเนี่ยครับ นะครับ ไล่ลงมาอีกนะครับ โอเค page down จะดูตรงไหนนะครับ injection feedback ครับก็ลงไปดู โอเคนะครับ page down ไปเรื่อยๆ จะดูตัวไหนนะครับ นี้จะให้ดูค่าที่ สำคัญสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการดูว่าสภาพหัวฉีดนี้เป็นอย่างไรนะครับ จะดูได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ระบบวิเคราะห์รถยนต์เนี่ยไอตัว ถ้ามีเกิดมีการ error นะครับ เกินกว่าค่าเขาเรียกว่าค่า threshold หรือค่าที่เขาเซตไว้เนี่ยกับไอตัว engine code หรือ ดี ที ซี มันก็โชว์เองอยู่แล้วนะครับนะฮะ ตรงนี้เราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ ที่อยากดูในรายละเอียดอะไรนิดนึงนะครับ ก็ลงมาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คือการเลือกดู Data List นะครับ นะครับ เดี๋ยวคำอธิบายเนี่ยจะมีมาตามเป็นเป็นคลิปวิดีโออันต่อๆไป นะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคู่มือการใช้งานตรงนี้นะครับ จะเป็นเรื่องอื่นแทนนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ในส่วนของ คลิปของ สกายเทคชอป นะครับ อันนี้ผมถ่ายทำไว้เพื่อที่จะบรรยายตัวตัวตัวค่า ตัวความหมายตรงนี้นะครับ ก็เลยถ่ายไว้นานนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Data List นะครับ ก็น่าจะเป็น ที่เข้าใจโดยสังเขปนะครับ ว่าก็การเข้ามาดูนั้นดูอย่างไรนะครับ ทีนี้เราลองย้อนมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะให้ดูอีกอันหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ที่ที่คลิกไปเร็วๆตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับ เมนูการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ พอคลิกรูปรถยนต์เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นรถอเมริกานะครับ รถเอเชีย รถยุโรป แล้วก็ โอ บี ดี ทู ก็คือ จะสแกนได้ระบบเครื่องยนต์พื้นฐานของรถทุกยี่ห้อนะครับ นะครับ ยุโรป ตรงนี้เราดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาไม่ครบนะครับ จริงๆดาวน์โหลดได้เยอะนะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องออกจากเมนูการวิเคราะห์ก่อนนะครับ ตอนนี้จะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตให้ดูนะครับ คลิปการอัปเดตนะครับ นะครับ ถ้าเราเข้ามาเมนูไอ้เฟืองไอ้ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เป็นการ setting นะครับ ตรงนี้ก็คือ general information นะครับ เป็นการบอกว่าระบบตัวนี้ใช้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันอะไร ฮาร์ดแวร์เวอร์ชันอะไรนะครับ ซึ่งมันไม่โชว์ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ การตั้งค่าภาษาตรงนี้นะครับ language นะครับ จริงๆแล้วมีภาษาไทยนะครับ ถ้าเรากดเป็นภาษาไทยเนี่ย ไอ้ตรงนี้จะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับนะครับ แต่ว่าเวลาเราไปกดเมนูวิเคราะห์เนี่ย มันไม่มีเมนูรถยนต์มาให้เลือกนะครับ นั่นเท่ากับว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เขาไม่ได้ทำรองรับภาษาไทยไว้นะครับ Run Mode นะครับ เราสามารถ ใช้ Demo Mode ได้นะครับ สมมุติว่าเราเรา ทำการรันโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราไม่ได้เชื่อมต่อกับรถ แต่ว่าเราอยากจะศึกษาดูว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ เราก็กด Demo เนี่ยได้นะครับ กด Demo เข้าไปนะครับ มันก็เหมือนกับเราอยู่กับรถแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องมีรถจริงๆนะครับ คือคล้ายๆกับให้เราเรียนรู้ครับ ในในลักษณะของ offline off mode นะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อจริงนะครับ แต่ว่า ลักษณะการเข้าไปก็จะคล้ายๆของจริงนะครับ ก็เรียกว่า run mode นะครับ เราก็ใช้วิธี เออเราก็ให้คลิกที่ diagnostic นะครับ เมนูการวิเคราะห์ปกติในการเชื่อมต่อกับรถนะครับ Unit selection เมื่อกี้เร็วมากเลยนะครับ อันหนึ่งนะครับ การเลือกหน่วยนะครับ ก็เลือกที่ metric นะครับ Link Mode นะครับ ตอนนี้ก็ link ตัว เอส เอส ไอ ดี นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของสัญญาณ Wi-Fi อะไรพวกนี้นะครับ UCAN DAS นะครับ แล้วก็ Windows Size อันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เลือกไว้ที่ Fix Size นะครับ คือจอเล็กนะครับ ถ้าจอใหญ่มันจะเต็มจอคอมพิวเตอร์นะครับ ไอตัวเมนูอะไรบางอย่างอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ก็เลยเลือกเป็นจอเล็กนะครับ อาจจะดูง่ายหน่อยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นการอัปเดตนะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เนี่ยครับ เราอัปเดตไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็กด cancel ไปนะครับ โอเค ในส่วนของการดู Data List นะครับ แล้วก็การอ่าน เมื่อกี้สักครู่นะครับ มีการอ่าน Trouble Code ถ้าเราเข้าไปเมนูตัว เดี๋ยวนะครับ สักครู่หนึ่ง เมื่อกี้ Quick Test เนี่ยนะครับ ที่เรากดคลิกเข้าไปมันก็จะมีการอ่านโค้ดลบโค้ดเหมือนกันนะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ เมื่อกี้บังเอิญไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไว้คลิปหน้านะครับ ซึ่งการอ่านโค้ดลบโค้ดนั้นก็ไม่ยากอะไรแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ